สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการ เก็บกระเพรานะครับ เก็บยังไงไม่ให้เน่านะครับ แล้วก็เก็บได้นานนะครับ ก็จะวิธีนี้เก็บได้นานนะครับ เป็นปีนะครับ โดยที่รสชาติและก็กลิ่นนะครับ จะไม่หายไปนะครับ ก็เป็นเหมาะนะครับสำหรับยุคปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคุณแม่บ้านนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เพราะว่า กะเพราเขาก็หายากนะครับ เรา สามารถ หาซื้อมานะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับใช้ได้เป็นปีนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็จะใส่ น้ำมันพืชไป1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ น้ำมันพืชไป1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นำกะเพราเราครับใส่ลงไปในน้ำร้อนเรานะครับ นี่ครับใส่พอให้ใบกะเพราเขายุบตัวลงไปนะครับ ไม่ต้อง แช่ไว้นานนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปน็อกกับน้ำเย็นนะครับ เป็น น้ำแข็งนะครับ จากนั้นเราก็มาใส่น้ำเย็นจัดนะครับ ยังร้อนอยู่นะครับ ก็เทลงไปตอนที่กะเพราเราร้อนอยู่นะครับ นี่นะครับวิธีทำนะครับ เราก็บีบน้ำออกนะครับ ก็ไม่ต้องบีบออกหมดนะครับ ก็ทำเป็น ปั้นไว้แบบนี้นะครับ คือเอาไว้ เฉพาะที่เราทำอาหารแต่ละ ก้อนนะครับ ก็จะเป็นการเก็บกะเพรานะครับ ให้ได้อยู่นานนะครับ ก็สามารถอยู่ได้ หลายเดือนนะครับ ถึง1ปีเลยนะครับ ถ้าปกติเราซื้อมาแช่ตู้เย็นนะครับ ก็ไม่เกิน สัปดาห์หนึ่งนะครับเขาเน่าหมดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอามาใส่ถุงไว้แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีถุงซิปล็อกนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ส่วนใครไม่มีก็ ใช้ถุงแกงนะครับ ก่อนที่เราจะ รัดปากถุงนะครับ เราก็มาไล่อากาศก่อนนะครับ ครับวิธีการไล่อากาศนะครับ เราก็จะเอาถุงนะครับ จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะไล่อากาศออกนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นถุงเรานะครับ ข้างในก็ไม่มีอากาศแล้วนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะนำใส่ในกล่องนะครับ เป็นกล่องอาหารนะครับ จากนั้นเราก็ไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ในช่องแช่ผักเรานะครับ ก็จะสามารถเก็บได้นานนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ